อัปเดตมังงะippoตอนที่ 1486 นะครับ เปิดตอนมาก็คือการประเดิมด้วยการลงนวมของริคาโดแล้วนะครับผม เจ้าของค่ายแห่งนี้ก็ได้พูดขึ้นนะครับว่าเป็นเกียรติมากที่ริคาโดได้มาซ้อมที่นี่นะฮะ มาริก็ได้บอกนะครับว่าแค่อยู่ในห้องห้องเดียวกับเขาก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะฮะ แต่เจ้าของค่ายก็ได้พูดขึ้นนะครับว่ามันมีคนหนึ่งที่มันไม่ได้รู้สึกเหมือนคนอื่นเลยนะ หยุดก่อนไม่ต้องเอาจริงขนาดนั้นหรอกน่าแค่เช็คฟิตเฉยๆเองนะ เมื่อเช้านี้ตอนซ้อมวิ่งเนี่ยผมไปเจอเจ้าเสือมา เขาพร้อมแล้วล่ะ งี้นี่เองเหรอ เครื่องนายก็เลยดูเริ่มสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะ เพื่อให้นายหายกังวลเอาคนต่อไปมาเลย ขอบคุณที่นายมานะ ตาของฉันแล้วสินะ เฮ้ย อิจิโร่ ไม่ใส่ head guard หน่อยเหรอ คุณเองก็ไม่เห็นจะใส่นี่ ฉันเป็นคู่ชกคนที่ 3 จาก 2 คนก่อนหน้า น่าจะทำให้เขาเหนื่อยอยู่บ้าง บวกกับว่าตอนนี้เขาควบคุมน้ำหนักอยู่ด้วย แถมยังไม่ใส่ head guard อีก จะดูถูกกันเกินไปแล้วมั้ง มิยาตะ อิชิโร่ อันดับ 5 ของ WBC และ WBA ก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก อีกไม่นานก็อาจจะได้เจอกันก็ได้ มิยาตะสามารถ footwork หลบมาข้างหลังได้อย่างรวดเร็วครับ เจอสแปมแย็บซ้ายจากริคาโดไปหลบได้หมดเลยครับผม จังหวะนี้มิยาตะพุ่งออกมาริคาโดก็จะแย็บไปครับ มิยาตะที่เห็นทันก็จะยิงเคาน์เตอร์แย็บครับ แต่ริคาโดก็สามารถการ์ดไว้ได้ จังหวะนี้มิยาตะสแปมแย็บซ้ายมาริคาโดตั้งการ์ดรับไว้หมดเลยครับ ตรงนี้ริคาโดสามารถปัดแย็บออกไปได้ครับ แล้วจะยิงแย็บสวนไปอีก มิยาตะหมุนตัวหลบครับ แล้วก็ยิงแย็บสวนออกไป ริคาโดที่บล็อกไว้ได้ก็ออกหมัดไล่มิยาตะออกมาครับ จังหวะนี้มิยาตะต่อยติดการ์ดครับ แต่ริคาโดนั้นต่อยไม่ถึง ดูเหมือนว่ามิยาตะจะช่วงชกยาวกว่าริคาโดนะฮะ ปั้งหมัดแย็บชนกัน โอ้เหมือนหมัดจะถากหน้ามิยาตะไปนิดหน่อยนะครับผม สุดยอดเลยนะ นักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทของญี่ปุ่นนะ ถึงเวลาเพิ่มเกียร์หน่อยแล้ว ทั้งที่ฉันคิดว่าหมัดมันต่อยออกไปแล้วแท้ๆ แต่มันกลับเพิ่งมาอยู่หน้าฉันเองเหรอ การชกรูปแบบนี้มันในอุดมคติของฉันเลยนี่ ก็เริ่มดูเดือดแล้วนะครับในการลงนวมของมิยาตะและริคาโดนะ มันคืออะไรกันแน่ครับที่ตอนแรกนั้นมิยาตะเห็นแค่หมัดซ้ายของริคาโดแล้วไปไปมาๆนั้นหมัดขวาก็มาโผล่ที่ข้างหน้าเฉยเลยนะ ก็อาจจะเป็นเทคนิคเล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างของริคาโดนะฮะ และสำหรับตัวมิยาตะเนี่ยคือด้วยความที่เขาไม่ได้ขึ้นชกมานานแล้วนะครับมันก็อาจจะทำให้เราลืมความจำความโหดของมิยาตะลงไปบ้างนะครับผมและเราก็จะได้กลับมาเห็นอีกครั้งนะครับในการลงนวมกับริคาโดนั่นเองนะตอนนี้คือจะดำเนินประเด็นเรื่องของที่ริคาโดจะปะทะกับเซนโดนะครับเรื่องของมาชิบะคูมิอิปโปและการเกี่ยวข้องกับมวยนะครับผมถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยน่าจะมีจุดเปลี่ยนกับตัวอิปโป้แน่นอนฮะและจะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะเนื้อเรื่องในช่วงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมคือเอาตรงๆนะผมพูดเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนั่นแหละโอ้โหนาที2นาทีกว่าๆเองก็มีประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะ